อันนี้บอกเลยใส่ชุดนอนมาคืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอนนะคะ
แมทไหมครับคนนี้
อะไรนะ
คนนี้แต่งตัว
แมทไม่แมทไม่รู้กูบอกเลยเป็นแมทกับกูบนเตียงแน่นอน
เดี๋ยวอ๊อฟ
ฮะ
คนนี้แต่งตัว match แล้วที่ใส่เสื้อเหมือนกันคนนั้น match ไหมครับ
อันนี้เหรอ
อ่าผู้หญิงอ่ะขึ้นขึ้นเชิญเชิญเชิญขึ้นมาหน่อย
คุณพี่เชิญครับ
เชิญครับอย่าไปอายครับผม
เออใส่ชุดเหมือนกันเลย
เออชุดเหมือนกันจะไปอายทำไม match ไหมครับ
match ไหม match ไหม
เนี่ย พี่แต่งตัวอะไรมาวะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ชายแต่งตัว match
เหมือนกัน
เอาผู้ชายผู้ชายที่เขาแต่งตัวดีอยู่แล้วคือ
ชุดชุดชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันตรงไหนมึงดูไม่ออกเหรอ
อ๋อ
ไม่ match เหรอครับ
โอเคโอเค
อันนี้แมทเหมือนกัน
เออ
match match ยังไง
อันนี้คือหน้าเขาแมทมากแต่อันเนี้ยหน้าเขาไม่แมทกับชุด
เออ
อันนี้คือได้กันเนาะโอเคไหมแบบ คือแบบ คือเหมาะไหมอ่ะ เนี่ยฉันบอกเลยว่ากระเทยที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็หวังจะกินเธอกันทั้งนั้นแหละ เอาอย่างนี้ ให้เลือกระหว่าง ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของของของการมีชีวิตแล้ว
โอ้โห
แล้วเหลืออยู่แค่สองคนบนโลกคือพี่คนนี้กับฉันเธอจะเลือกใคร
เฮ้ยอ๊อฟ
นอน
เดี๋ยวขอฉันขายของตัวเองก่อน คุณพี่คนนี้เปิดมาเหี่ยวมากเลยนะ
เออ แล้วของออฟล่ะครับ
คือบอกเลยถอดออกมาแล้วเนี่ยปีกปีกแตะพื้นอะปีกแตะพื้น
อ๊อฟ
แต่ของฉันเนี่ยบอกเลย ฟิตตลอดช่วง
โอ้โห ฟิตจริงๆเหรอครับ
จริงครับ
ลงออกลง
ขอฟังความเสียงเสียงความฟิตหนะครับ
นี่บอกตรงสรีระของผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ครับตุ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 บ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้คืออะไร
อ่ะ
รังไข่
อ๋อ
ตอดอันนี้คือการตอดตุบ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 
อ๋อ
โอ้
แต่ของฉัน เธอจะเลือกอะไร
ขายของขนาดนี้
แล้วฉันบอกเลยว่าปล่อยในได้ไม่แคร์
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๊อฟ อ๊อฟแต่พี่ผู้หญิงเขารวยนะผู้ชายอาจจะตกถังข้าวสารก็ได้
ฮะ โอ้ย
เออ
เรื่องเงินบอกเลยฉันทุ่มมากนะคะ
เออนี่ อ๊อฟมีถังข้าวสารเหรอครับ
ฮะมีแต่ถังขี้ คุณพี่ทำไมเวลามองหน้ากันแล้วต้องมีการคุยเขินกันด้วยอะคะ อ๋อหวยขอขอโทษ ขอโทษหมกมุ่นไปนิดนึง ทำไมเวลามองหน้ากันต้องมี